เห็นข้างหลังไหมคะว่าคืออะไร วันนี้พามาดูบรรยากาศรับน้องใหญ่ค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูตามซุ้มต่างๆนะคะ เอกสาขาอื่นๆด้วยนะคะว่าเป็นยังไงกันบ้าง ซุ้มนู้นรปบใช่ไหมรปบใช่ไหมซุ้มนี้ ซุ้มนู้น อังกฤษคอบอ
อย่าบอกอะไรฉันเลย อย่าเอ่ยความจริงให้รู้เลยเก็บคำร่ำลาที่มี ไว้ก่อนโอ้ ถ้าหากเธอจะทิ้งกัน อย่าบอกความจริงให้ฉันฟังช่วยทำว่ายังรักกันให้เหมือนที่แล้วมา ช่วยรอเวลาให้ใจแข็งแรงวันนี้หน่อย แล้วค่อยๆปล่อยให้มันตายช้าๆจะขอได้ไหมขอความเห็นใจ คนที่ไร้ค่าเก็บช่วงเวลาที่ได้มีเธออย่างนี้ความอ่อนแอที่มีวันนี้มันทำให้ฉันกลั ว ขอแค่เพียงเวลาปรับตัวให้ได้เตรียมหัวใจ กับความเหงา เดียวดายต้องอยู่อย่างอ้างว้างเมื่อพร้อมจะยอมให้เธอเดินจากไป ไม่ขออะไรอีกเลย อย่าเปลี่ยนเป็นคนละคน
แสงตะวันเพิ่งจะโผล่พ้นขอบฟ้ามีเวลาให้คนเราอีกมากมายพาชีวิต
เอาละค่ะ วันนี้เราก็ชมการรับน้องอย่างจุใจไปแล้ว เอาไว้ถ้าโอกาสหน้าปีหน้ามีใหม่จะถ่ายมาให้ดูอีกนะคะ สวัสดีค่ะ